โอลากปูพเวบโพสตังันเนีกว่านอ๋เนี้ฮะกตโนบาล้อซาดอลีเลยชแนล c r r e n t news เนาะชแนลการต่บักรเลยวมเพิสอินเตอร์เน็ตชแนลเนะบักัเลยีินาปาโบเล่ปฏิกะกอกเล่ไ้เนาะทากเลยจกแต่เดนงบักเลยกกเล่เบมิฟิลิปปินนะบักรเลยฟิลิปปิเ อาตเวตาทัตน์เัศนจาไปที่ด้านล่านิวซีแลน์อนดัอืตนๆก็จเนาะบางะอสูกลิฟิลิปินเฟิลิปินแอนฟอรต์ตะปเนี่ยอาเวอสูอสูรโพเนาะและเลิกกอตุรกีเนาะทอตัมาโลเนาะนอนกบอดิตาเฮลิคอปเตอร์เนาะตากิยไครสาทอไอพี กรีวาทอคลิชิกิซอลายเยนนี่คิงโตร์คิสเตอร์เนาะซสุเปิงฟิลิปปินส์ะปานิเตลาเวด้าอาซฟนเซอร์อสุดพูดเนาะเลออคันเนาะกับบอตเนาะเนาะเลออคาเตกับบอตเนาะใช่เนาะแลนเล็กกอตุรกีเนาะคอมมิวนเลอรเท่าตามันโลเนาะเนาะกับบอดได้เฮลิคอปเตอร์เนาะกับบอดได้เฮลิคอปเตอร์มันก็ได้มีเนาะทีวันชูไนบีเอทเอเคเนาะ อาโคเวนี่แกทั้งคามมิวนโจเลฟิลิปปีเนี่ยเขยกลบดูได้ในคูปเจอร์เนาะทีวันทุนัยบีเอทเอเคเนาะอาแอบแกใหลึคูปเตอร์เลยอันโดจอะรีชู้จเนาะเจมส์มอปลันลนี่คีเพิรเนาะนาเกด้าเวดขายฟิลิปปีเดตุรกีเนี่ยไม่โอเลตัชกตอเลยมาเฮลลาสดีก็เลิกสกีกับบอลดูตลอดทีเย่เนาะฟิลิสทรีควิงเลฟิลิปปีตว่านี แต่เราก็ได้เลยาเฟบุกปูเนี่ยกระปาเจนเนาะแต่บ้างอ่เลยอัส,สุโพค,โคโลีอุลาตันลอ,อกลาน่กับบ้านแหล่ท่าตั้มาโลเลอุรกีก็นาะึ่งใหญ่ตุยิยลยบาเนาะสาธาทีลา้อทีท,ทีลายเยรดเบนเนาะแต่เป็นนใหญ่เนาะกับบ้านแลแวเล,เล,เลืลอ,อกตัลอ,อก่อเลือกเ,อเพนนตุรกีอรอรสเปนเนาะเลวเวบูแองการานะ าเกตัมมาโูลาท้าโตทอนเลยกับมาโลตาวิเนท้ากับว่าวิทอดพี่ลาขอเนอลาขอเนี่ยก็บบ่าวมาโลเัต้าอวพี่เซร์ลานอ่ะต้อตามาโลตามารกับวิจลลเนาะพี่ลาขอไม่้หมาเซลานตามารูจลลเนีะยท้าท้อตาเฟนใครเกท้ก็ได้ขาท้อผมกเริ่มิสเตอร์ชิมีมลกติวนาะปรับพอตัมมาร์เลือนธุรกิจมานแต่เราเป็นเลื่อนนิวซีเอ็ตุรกีเนา้แต่าเดือ เนะพีซเเคาตะโกคาราเซอร์ปูกรีเตเบน่เนาะเอมิสเตอร์ทีมิวคอนติน่แต่บ้ากันเตุรกีเดฟิลิปปีเมตเตกบอกแฮตาคาบารุก็ตื้อหล่อนาะจารอเลคาบาครลี่เลยตุรกีก็บ้าเดก็บอกดึตาเฮลิคอปเตอที่วัดทุนยเฮฟิลิปปีเนาะสิ่งไงอุกขเกตรตาลานบาเนาะ นาเกยเจเนสคอนเนย์ไวโมยโลฟิลิก <yd> ีเลยกระบ้าปิดกรบบอันเดอร์ตุรกีเมตเตอเรอ์ฉากเตอร์กระบะว่าคือเบงก็ต่างเรื <tr> ่องตุรกีกระบะอุอด้านเนี่ยออรคาดีเนาะบ้าขลืเว็บ้าคลีซัควตายาเลออเมริกายนอนยูเอสเอกระบะเออหนอวิมาเนาะจับสาวแหวนคือเตีเวเน่เนาะบ้าขจารเลอตะเตเวเน่เนี่ยบ้าข้าวขมิวเลอเวอับปุควีเนาะก็บอันเดอรารขายเว้ ข้อเทียบโบนีเนตุรกีเพื่อเลืออเมริกาก่อนอเมริกานตตาเฮียเลอออปชันี่นอนตาเฮียเอจะออันลอกเลยตาเฮียรจะรอเลออักรอักเลยนึกว่ากเอร์ท่อหนึ่ก็มาซีท่อจะรอหนั้งกบมาท่อทนาะกบมารีท่อจะแล่นก็เป้ยวท่อนึก็อ่าจะรอนึวก็ปอคือจะแลนเนมอนาะจะอเวไม่มาช้ารักนี้เชนเก โตเกีเนี่ยเว็นี้ออปชันค่ะเนี่ยเว็บกระสด้านเมลเร์นลอร์ดอะมาชาราก็เน้นอาเกเวบบาเคตาเออละเลยอเมริกาตาบาเฮิยวีมานอ่ะสื่อเว็บกะเตกนี่เว้ยนะอาเกบาร์คาเรสมุนโดฟิลิปปินมินิสตรีดอิเฟคต์มาเนี่ยเวแต่เวบหรบลอลี่ี่เนาะโลบาเปเฮกบอดดิตาเฮลิคอปเตอร์ที่วันชนไอเอทีเอเคเลยโตเกีก่อนเนาะนะเก้ดาเวโลบาเด้ ตาอมงค่าเจนอจะต่อตุรกีกับบ้าอมค่าอเลตาทิชามุนนอตื่หลอดทอบาทนอจะต่อเลอฟิลิปินาเวไม่เผยกับบอคาวิีนอเวจะต่อตุรกีก่อนนอกับบ้าอมังค่าออเจนอจะต่เลยอเมริกาท่อสามบาก็บาชสโซบาก็พอดีบาฮากูฮกอจันเลนนอตุรกีกับบ้าอมงค่ากับบ้าแรเผยกับบ้าเตงกีเตปียท่อจะต่อเลย มึนอตือบาทอลหลอตีนอนอเาวจะนอลเชสออนเนีมึนอนอ้นอตากจะชอยจุเตกดาตาหม่จริหรอนากิดอาเว้ที่บุต่าบูโพเวโพะกนยองก็ดีก่านอนเลยแหกันหน้าใบเชนนลตะครนอนตากเครนอมามสเ่เาวิกจอาเวชอสัคอย่าโอเวรลอ จะบอฟอลลวไปอย่างเ okay, ่นเนอะนาเกดไแว่าต่าเกะทศใครระบ้าคนหน้าเนาะฟิลิปปินส์ตุรกีเนี่ยก็ไม่เคยกบอดกด้เฮเิคอคเอร์เนาะเอาไวมามา่าจะเล่จะลรอบะยก็ฟอลทั้งหมนี่หรอไม่มาาจะเล่จะรอบประกาศกเลดย์ให้ดอกผู้ผู้เวโกันท่านดอกสิงห์ดับอลเนาะมาค่ะคอมมิวลอร์ฟิลิปปินส์เนี่ยวก็บ้าคือลูคือพ่อคือปยเฮซินาปนโบก็บ้ามาอาทออาท้ปาอาทเจเนาะ คนี้าเวอโกเมญ่เนี่ยโอเปเลนีเนาะโอเปเลนีเบเนตาจะตบ้าว่าพอดีจีบ้านตุรกีเนาะตุรกีเนี่ยว่ม่เต็ดดี้เนี่ยเดอรฟิลิปปีข้าเนี่ยเอาไว้จากเรอเมริกเนี่ยโอเดมิอเนาะเวฟิลิปปีเนี่ยโอโอบูเมอุที่เด็กโคจิตุรกีน่าเกินเอาไวโคจิเนาะ นั่นฟิลิปปินส์เน่ยเม่อเทที่นี่แมวก็ฉีดที่ฉีเจโนรีเดอกระจาเจในดวยว่าคือคืออาเาะที่นับกับบาเตต่อปาทอสัตว์จะต่เลิกับแหวกับบ้าปลอยสุกปลอสามมอนนะกตามในแกตเราอาจจะเล่นจอละแพราะเราสักทีกับบ้าขึ้นหมอนเนาะนั่ตการเดือกระเนี่บ้าเราก๊อระดับเหมือนเคเนาะตามเลื